ณวันนี้ท่านมาเป็น
เดี๋ยวผมให้เอกสารครับ
และในส่วนที่ท่านพอจะเปิดเผยได้เนี่ย
อยู่ในเอกสารครับ
ทราบว่าอยู่ในเอกสาร
แล้วรอฟังในเอกสารครับ
แต่อยากจะให้ท่านอธิบายเนี่ยว่า
อยู่ในเอกสารครับ
ทำไมท่านถึงไม่ยอมเปิดเผยด้วยวาจา
ก็มันอยู่ในเอกสารครับ จะให้ผมพูดทำไมครับ ผมโดนปฏิบัติโดยมิชอบครับ
ปฏิบัติโดยไม่ชอบในในฐานะในฐานะเราเป็นตมแล้วมายื่นที่ตลเนี่ยยื่นเรื่องอะไร
ปฏิบัติมิชอบยังไงพี่
ก็อยู่ในเอกสารนะครับ ขออนุญาตชี้แจงเป็นเอกสารแล้วกันนะครับ
ไม่จะพฤติกรรมของคนที่มายื่นเป็นยังไง
อยู่ในเอกสารครับ เดี๋ยวผมชี้แจงเป็นเอกสารครับ
ณวันนี้ท่านมาเป็น
เดี๋ยวผมให้เอกสารครับ
และในส่วนที่ท่านพอจะเปิดเผยได้เนี่ย
อยู่ในเอกสารครับ
ทราบว่าอยู่ในเอกสาร
แล้วรอฟังในเอกสารครับ
แต่อยากจะให้ท่านอธิบายเนี่ยว่า
อยู่ในเอกสารครับ
ทำไมท่านถึงไม่ยอมเปิดเผยด้วยวาจา
ก็มันอยู่ในเอกสารครับ จะให้ผมพูดทำไมครับ
การร้องเรียนในบางครั้งเนี่ยมันก็เปิด
อยู่ในเอกสารหมดแล้วครับ ผมร้องที่ตรครับ ขอบคุณนะครับ
ร้องใครอ่ะ
อยู่ในเอกสารครับ เดี๋ยวผมให้เอกสารครับ พี่ฟังภาษาไทยไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ
เข้าใจแต่ในอย่างน้อยเนี่ยการที่มาร้องเรียนเนี่ยก็ต้องอธิบายว่าได้ร้องเรียนอะไรบ้าง
ครับ อยู่ในเอกสารหมดแล้วครับ เดี๋ยวผมให้เอกสารนะครับ ขอบคุณครับ
ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวรับให้ผู้บัญชานะ
ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ขั้นตอนหลังจากนี้หลังจาก
การตำรวจแห่งชาตินะครับได้รับการประสานให้มารับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับเมื่อรับหนังสือแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเอกสารนะครับตามข้อร้องเรียนทั้งหมดข้อร้องขอความเป็นธรรมทั้งหมดนำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อสั่งการต่อไปครับ
การมาร้องเรียนครั้งนี้เป็นตำรวจตมแล้วมันร้องเรียนที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันร้องเรื่องอะไรท่าน
อันนี้ไม่ทราบรายละเอียดอยู่ในนี้ไม่มีใครทราบนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอท่านอีกทีหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการประสานเลยเหรอ
นะครับ ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
โดยปกติแล้วเวลายื่นหนังสือต้องยื่นด้านนอก แต่ว่าวันนี้เห็นมีมีการยื่นด้านในเนี่ยแตกต่างกับประชาชนทั่วไปอย่างไรบ้างอะคะท่าน
ทำไมนะครับ
ยื่นปกติประชาชนยื่นด้านนอก เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องยื่นด้านในแบบนี้เหรอคะหรือยังไงคะ
อ่าก็คืออ่าตอนนี้เป็นกลุ่มใหญ่หน่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็คงวิธีการคงคล้ายกันนะครับขั้นตอนหลังจากที่รับแล้วก็คงเข้าสู่กระบวนการการนำเสนอผู้บัญชาเหมือนกันหมดนะครับโอเคครับก็คงชี้แจงได้ประมาณนี้นะครับ
จำนวนมันที่มาร้องเรียนวันนี้สักกี่นายฮะ
ก็ตามภาพที่เห็นนะครับ
เท่าไหร่อะท่านเท่าไหร่
ประมาณสามสิบได้ไหมสามสิบท่าน
สี่สิบ
สี่สิบไหม
สี่สิบเป็นตัวแทน